สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูพระสไตล์ วอท่าพระจันทร์นะครับ ก็คือวันนี้พอดีผมได้เหรียญนะครับหลวงพ่อเงินบางคลาน มานะครับ เป็นเหรียญปั๊มปี 2515 ซึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะครับ และผมคิดว่าในอนาคตจะได้รับความนิยมต่อไปเรื่อยๆ เนื่องจากอะไร เนื่องจากเหรียญรุ่นแรก นะครับ หาชมได้ค่อนข้างยากแล้วณปัจจุบัน นะครับ แล้วก็ถูกเก็บสะสมไปอยู่ในหลังคนมีสตุ้งสตางค์หมดแล้ว เผอิญวันนี้ผมได้มา2เหรียญ นะครับ ผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบและทำคลิปไว้ เผื่อท่านใช้สนใจนะครับ และ ท่านใด มีเหรียญอยู่ที่บ้านก็เอามาเทียบกันได้ นะครับ หรือถ้าท่านมีเหรียญอย่างที่ผมลงเนี่ย ก็สามารถที่จะ นำมา แบ่งปันผมได้เลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่ผมได้มานะครับ ก็ได้มา2เหรียญนะครับ ผิวกับไหล่เดิมทั้งคู่ นะครับ แต่ มันจะมีผ่านตัวการโดนอากาศ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ จุดแรกที่ผมดูนะครับ ก็จะเป็น ในจุดที่เส้นลึกที่สุดนะครับ มิติเส้นลึกสุดก็คือพื้นเหรียญ เหรียญเวลาปั๊มลงไปเนี่ย จะมีลักษณะของการกระจายพื้นเหรียญแล้วก็รอยเส้นการแกะบล็อก อย่างที่ผมชี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีรอยลักษณะของเส้นการแกะบล็อกอยู่ นะครับ ตรงหัว ซึ่งเหรียญเนี่ยผมมั่นใจว่าอาจจะมีทุกเหรียญ และถ้าเกิดใช้สึกยังไง ก็จะดูยากนะครับ อันนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ชี้ให้ดู เห็นไหมฮะ ก็จะมีเส้นที่หัว ตามลูกศรชี้เลยฮะ เส้นที่หัว นะครับ เห็นไหมมันจะมีทุกเหรียญนะฮะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตะแคงเหรียญดู นะครับ ก็จะเห็นมีทุกเหรียญ นะครับ อันนี้เป็นเส้นที่ศีรษะหลวงพ่อนะครับ อาจจะเกิดจากรอยเวลาแกะบล็อกนะครับ แกะบล็อกลงไป นะครับ ก็จะมีการแกะบล็อกพาด การตีเส้นตะเกลแกะบล็อกนะครับ ก็จะเห็นชัดเจน ตรงนี้ เก๊มีไหมเก๊มีนะครับ แต่เก๊ไม่คม เพราะเก๊เกิดจากการถอด จากอกองค์จริงมานะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตเลยนะครับ เห็นไหมครับ จุดตรงหัวเนี่ย อันนี้ผมสังเกตเองนะครับ จุดตรงหัวเนี่ยสำคัญนะครับ ก็ส่วนมากจะมีหลายๆองค์ เพราะว่าผมเทียบจาก2องค์เนี่ยมันมี นะครับ ถ้าองค์ไหนอาจจะปั๊มติด หรืออาจจะไม่ติดบางๆ หรือจะอะไรก็ต้องมีเป็นลักษณะของแม่พิมพ์เขา แล้วก็เส้นเสี้ยนตรงมือ นะครับ เพราะเกิดจากการแกะแม่พิมพ์ นะครับ อันนี้องค์หนึ่งนะครับ ผมเอามาเทียบให้ดู นะครับ อันนี้องค์หนึ่ง เห็นไหมฮะเส้นตรงมือเห็นไหมครับเส้นตรงมือจะมีเส้นวิ่ง เป็นตรงมือนะฮะแล้วก็พื้นระนาบนะครับมิติตรงพื้นระนาบก็จะเป็นเส้นเสี้ยน นะครับจุดนี้ลองตะแคงดูดีๆนะครับไม่ว่าเหรียญสึกยังไงก็ผมมั่นใจว่าก็จะเห็น นะครับตรงนี้ครับอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานในการดูก่อนที่จะถึง แกะพลาสติกดูตัวตัดนะฮะที่ผมสังเกตอีกจุดหนึ่งคือจุดซอกคอนะครับเพราะซอกคอเนี่ยจะเป็นริ้วๆเหมือนเครานะฮะตรงนี้เห็นชัดเจนเลยฮะนะครับอีกองค์หนึ่งอันนี้องค์นึงก็ชัดเห็นไหมฮะ พยายามจะซูมส่องให้เห็นชัดเจนนะครับตรงซอกคอ นะครับผมจะเป็นลักษณะของ เส้นเสี้ยน นะครับ เส้นเสี้ยนแล้วก็ตรงแขนเห็นวงแขนไหมครับชัดเจนจะมีเส้นเสี้ยนแล้วอันนี้ที่ผมซูมไม่เห็นผมอยากเห็น ในเรื่องของฟอนต์ตัวหนังสือ นะครับ แล้วก็มิติลึกตรงไปเส้นเสี้ยนตรงพื้นเหรียญ นะอันนี้หยิบอีกเหรียญหนึ่งให้ดู นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้มาดูว่าด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเนี่ยหูเหรียญเนี่ยสำคัญนะครับ หูเหรียญจะเป็นลักษณะของการปั๊มกระแทกเก๊จะทำไงก็ทำไม่ได้มิติของหูเหรียญลองสังเกตดู นะครับ รอยเชฟของหูเหรียญมิติของหูเหรียญตรงนี้อธิบายยากนิดนึงแต่ผมอยากจะให้ดูเชฟของหูเหรียญ นะครับจากลักษณะนี้หมดทุกเหรียญถ้าเหรียญแท้นะครับลองสังเกตดู อันนี้เป็นตัวหนังสือเวลาปั๊มไปเห็นตัวนะไหมฮะตัวนะจะมีเส้นร่อง นะฮะอีกองค์นึงก็มีเห็นไหมฮะแล้วก็เส้นเสี้ยนพาดตรงตัวนะนะครับและอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตดูนะครับก็เป็นจุดยันที่ลูกศรชี้เลยฮะตรงนี้มีทุกองค์เห็นไหมฮะซูมชัดเจน นะครับมีทุกองค์นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าจะดูโดยฟอนต์ของตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นฟอนต์ลักษณะนั่นนะที่โชว์ในรูป นะครับผมแล้วก็ ลักษณะของเส้นเสี้ยนอันนี้ผมซูมให้เห็นชัดๆเส้นเสี้ยนแล้วก็ความคมของยันสึกยังไงอ่ะความคมของยันมันบี้ลงไปมันก็ยังต้องเห็นนะครับแล้วก็รอยเส้นแกะบล็อก อย่าลืมนะครับเขาแกะบล็อกสด เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแกะบล็อกของเขาเนี่ย มันจะต้องมีเส้นเสี้ยนพาด นะครับเห็นไหมฮะตามเส้นตีโค้งต่างๆนะที่ผมโชว์ในรูปนะฮะอันนี้ชัดเจนเลยเห็นไหม มันจะมีเส้นตีโค้งก็คือแกะบล็อกพาดของมันของเขาอยู่ ฟอนต์ตัวหนังสือสำคัญนะครับข้างหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อเงินปี2515นะครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้สังเกตดู นะครับ ตรงงองูเห็นไหมฮะจะมีเส้น นะครับแล้วก็ ฟอนต์ หางของเลข5แล้วก็หัวเลข5เนี่ยตรงนี้ผมอยากให้สังเกตดูดีๆ นะครับลักษณะจะเป็นลักษณะเนี้ย นะครับลองถ้าใครมีเหรียญน่ะลองซูมดู นะฮะอันนี้อีกเหรียญหนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้มีเหรียญหนึ่งงองูดูตรงงองูเห็นไหมฮะก็จะมีเส้นแทงบล็อกพาดออกมานะครับแล้วก็หัวของเลข5เห็นไหมจะเป็นมิติกลม นะครับกลมบล็อกเลย เห็นไหมครับแล้วก็ลักษณะของ ทั้งเลข5ทั้ง2ตัวนะครับเพราะเกิดจาก คนแกะบล็อกคนเดียวกันลักษณะจะคล้ายๆกันสเปซช่องว่างระหว่างเลข5เลข1แต่ถ้าเหรียญใช้ศึกเนี่ยอาจจะบี้นิดนึงนะครับอันนี้เรามาดูจุดไคลแม็กซ์นะครับจุด ตัวตัดนะครับตัวตั้มตัดเนี่ยถ้าที่เข้าใจเนี่ย ถ้าที่ผมเข้าใจนะฮะอาจจะมีอยู่ ตัวเดียวคล้ายๆกันหรืออาจจะมี 2-3 ตัวก็แต่สมัยก่อนทำพาเขาทำไม่เยอะเพราะฉะนั้นตัวตัดน่าจะมีประมาณตัวเดียวหรือ2ตัวนะครับแต่ก็ลักษณะเดียวกันตามลูกศรที่ผมชี้เลยฮะตามนี้เลยฮะที่ผมชี้ร่องตัวตัดเนี่ย2เหรียญเทียบเท่ากันเนี่ยถ้าท่านเจอพลิกมาปุ๊บเนี่ยใกล้เคียงกับอันเนี้ย 80% จ่ายตังค์ได้ นะครับอันนี้ดูตรงหัวตรงอันนี้ละเอียดเลยฮะดูตรง หัว นะครับรอยปั๊มอันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับหลวงพ่อหันหน้าไปทางด้านขวามือเรา นะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นจุดที่ผมใช้ดูเหมือนกันนะครับถ้าเหรียญเนี่ยท่านสังเกตที่ตัวตัดได้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับเห็นไหมฮะมิติที่ลูกศรชี้ ตรงเนี้ยผมว่าทำยากนะครับก็เก๊ก็เก๊ยากจ่ายตังก็จ่ายง่ายเหรียญไม่มีอะไรฮะคือดูตัวตัดดูความคมของเหรียญให้ได้ นะครับเหรียญไม่มีอะไรครับดูตัวตัดนะครับร่องนะครับ คือเกิดจากตัวตัดตัวเดียวกันปั๊มตัดลงไปเพราะนั้นร่องของตัดจะถูกใกล้เคียงกันมาก นะครับอันนี้เป็นภาพที่หลวงพ่อหันหน้าไปทางด้านขวา นะครับ ก็ลองสังเกตดู นะครับอันนี้ผมพลิกให้ดูด้านก้นนะครับด้านก้นนี่สำคัญนะครับตัวตัดจะใกล้เคียงกันมากนะครับถ้าลองสังเกตดีๆ นะครับเห็นไหมเห็นไหมตรงจุดนี้เห็นไหมจุดที่ผมชี้ลูกศร นะฮะจุดนี้ครับ ท่านมีเหรียญอยู่ที่บ้านท่านครอปแล้วท่านส่องดูเลย นะครับผมว่าผมค่อนข้างที่จะ ซูมโดยละเอียดนะครับให้ท่านได้ดูถ้าท่านมีอย่างเงี้ยท่านสามารถส่งมาให้ผมได้ นะครับแบ่งปันกันได้ นะครับเห็นไหมฮะ ตามลูกศรที่ผมชี้เลยอันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้านก้นเหมือนกันแต่หลวงพ่อจะหันด้านไปทางซ้ายมือเรา นะครับผม อันนี้ชัดเจนเห็นไหมฮะตามลูกศรที่ผมชี้เลย นะครับถ้ามี2เหรียญมันจะง่ายนะครับเราจะรู้ว่าเหรียญนี้มีกับเหรียญนึงไม่มี อันนั้นไม่ใช่จุดที่มีทุกเหรียญแต่ถ้ามีเหมือนกัน2เหรียญแสดงว่าอีกหลายๆเหรียญก็สมควรจะมีอย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็นร่องตัวตัดอีกตัวหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับผมเรียกว่าภูเขาแล้วกัน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญอื่นมีเปล่าแต่เหรียญ2เหรียญนี้มันมีก็เอาไปใช้ในการตัดสินใจได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า ถ้าไม่มีเลยเก๊ไม่ใช่นะครับ พิจารณาหลายๆจุดตามที่ผมให้ดู นะครับอันนี้เป็นจุดที่ผมชี้ให้ดูว่าถ้ามีอย่างนี้ก็ตัดสินใจง่ายที่จะซื้อ นะครับแต่ถ้าไม่มีอาจจะถูกใช้สึกหรืออาจจะ ปั๊มตัดแล้วขยื่นว่าไม่ได้ครับแต่ ก็ ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ขอให้มันมีไว้บางจุดที่ผมอธิบายไว้ถ้าท่านเห็นแล้วจุดไหนที่ อาจจะต้อง ครอปไว้หรือดูไว้ผมไม่สงวนสิทธิ์นะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เอาไปซื้อขายได้หรือถ้าท่านซื้อมาแล้วท่านสามารถส่งมาให้ผมดูได้เลยนะครับที่ 0894882400 0894882400 Line ID 0894882400 นะครับก็ขอขอบคุณ นะครับ เพื่อนมิตรสหายทุกท่านนะครับที่ ดูกดชมกดไลค์นะครับและเป็นกำลังใจแชร์ต่อไป นะครับหวังว่าคลิปนี้ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากกับน้อย กับหลายๆท่านนะครับส่วนท่านไหนที่มีจุดที่ดูมากกว่าที่ผมดูถ้าเจอกันก็ แนะนำกันได้นะครับและอธิบายกันได้ นะครับขอบคุณมากครับ